รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับนะครับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่ 23 นะครับกันยายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่2คู่นะครับคู่แรกครับเป็นบอลเซเรียอาของอิตาลีนะครับระหว่างครับโรม่านะครับกับอูดิเนเซ่นะครับเตะเวลา 01:45 นะครับ คู่ที่2เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างนะครับคาดิสกับบาซ่านะครับเตะเวลา 03:00 ตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้โหน่าผิดหวังจริงๆนะครับนะ คู่แรกนะครับนะให้เชียร์ที่แมนยูนะครับ1ลูกนะครับ ผลนะครับแมนยูแพ้นะครับ 1-0 นะครับก็ตายเต็มกันไปนะครับคู่ที่2นะครับ เชียร์ที่เชลซีนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ เรียบร้อยครับเสมอ 1-1 นะครับ ก็ตายเต็มนะครับทั้ง2ตัวนะครับหน้า YouTube เลยนะครับนะ ใครที่ตามนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับนะ พอดึกๆนะครับนะ เข้ามาดูแฮนดิแคปนะครับโอ้โห นะครับราคาไหลไปเวสแฮมหมดเลยนะครับทุกท่าน นะครับส่วนบอลสเต็ปนะครับ บอลสเต็ปไม่ผ่านนะครับสเต็ป4ไม่ผ่านนะครับ นะแต่บอล VIP นะครับของเหมา กินเหมือนเดิมนะครับทุกท่านกินเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับสำหรับบอล VIP นะครับนะครับใครอยากได้นะครับนะทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมานะครับนะ ให้เฉพาะในกลุ่มของเหมาเท่านั้นนะครับส่วนบอลสดเมื่อคืนนะครับ นะตั้งแต่บอลกลางวันให้ประมาณ3บินนะครับ3บินหรือ4บินจำไม่ได้ครับแต่พูดตรงๆนะครับ กินเรียบนะครับนะครับสมาชิกในกลุ่มครับบวกกันไปแบบสบายๆนะครับสำหรับ นะบอลสดเมื่อคืนนะครับนะ มีทั้งบอลญี่ปุ่นนะครับจำไม่ผิดนะครับ อ่ะมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับคู่แรกนะครับ นะคู่แรกนะครับ คู่แรกนะครับโรม่ากับอูดิเนเซ่นะครับ มาดูว่าสถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะครับ ที่เจอกันนะครับ โรม่านะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับ5นัดนี้นะครับ โรม่านะครับจะชนะอูดิเซ่มากกว่าต่างหากนะครับนะเหมือนบอลแพ้ทางนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของโรม่านะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับแพ้ 3-2 นัดที่2ในบ้าน ชนะ 5-1 นัดที่3ในบ้านชนะ 2-1 นัดที่4นะครับไปเยือนชนะ 4-0 นัดที่5ในบ้านชนะ 3-0 นะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ4แพ้1เกมนะครับไม่มีเสมอเลยนะครับ มาดูครับเกมนะครับในบ้าน5นัดล่าสุดนะครับ โอ้โหต้องบอกตรงๆครับในบ้านของโรม่านะครับ5นัดล่าสุดชนะรวดนะครับแล้วยิงเยอะมากนะครับ 5-1 3-0 5-0 2-1 นะครับนะโอ้โหคู่นี้นะครับนะสำหรับโรม่านะครับ5นัดนี่ยิงเยอะจริงๆนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของอูดิเซ่นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านแพ้ไปครับ 4-0 นะครับนัดที่2ไปเยือน ชนะ 1-0 นัดที่3นะครับเล่นในบ้านชนะ 4-1 นัดที่4นะครับเล่นในบ้านชนะ 3-0 นัดที่5เล่นในบ้าน เสมอ 2-2 นะครับชนะ3เสมอ1แพ้1เกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกชนะ 1-0 นัด2นัด3นัด4นะครับ แพ้นะครับ3นัดเลยนะครับนัดที่5นะครับชนะไปครับ 4-2 นะครับ เกมเยือนนะครับชนะ2แพ้3เกมนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ โรม่าครับอยู่อันดับ5นะครับแข่งแล้ว4นัดนะครับชนะ3นะครับ เสมอไม่มีแพ้อยู่1นะครับเกมนะครับมีอยู่9คะแนนครับส่วนนะครับ อูดิเซ่อยู่อันดับ9นะครับแข่งแล้ว4นัดเท่ากันนะครับชนะ2เสมอ1แพ้1ครับมีอยู่7คะแนนนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่1ลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.01 นะครับ ส่วนเยือนน้ำอยู่ที่ 0.89 นะครับนะ rate ที่2ราคาคงที่ครับนะ1ลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.90 นะครับส่วนเยือนน้ำไหลขึ้นอยู่ที่ 1.03 นะครับ rate ราคา over ครับ rate แรกครับ2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่2นะครับ นะครับถ้าดูจาก rate ราคา1ลูกนะครับ rate ราคา over นะครับ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับยังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าดีนะครับมันต้องแต่3ลูกขึ้นไปดีๆนะครับสวยเลยนะครับนะ rate ราคา over นะครับ นะแล้วน้ำเจ้าบ้านครับไหลลงพอดีเลยนะครับนะอยู่ที่ 0.9 นะครับ อยู่ที่นะครับ 0.90 นะครับ M8 นะครับเหลืออยู่ 0.87 แล้วนะครับนะ โอเคนะครับคู่นี้นะครับ เชียร์ไปครับเจ้าบ้านนะครับอย่างโรม่าเลยนะครับนะคู่แรกนะครับ มาดูคู่ที่2ต่อนะครับนะคาดิสกับบาซ่านะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบาซ่านะครับที่ชนะนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของคาดิสนะครับนะ นัดแรกครับไปเยือนนะครับชนะ 2-1 นัดที่2ในบ้านแพ้ไปครับ 2-0 นัดที่3ในบ้านแพ้ไปครับ 3-2 นัดที่4ไปเยือนเสมอ 1-1 นัดที่5ในบ้านเสมอ 1-1 นะครับ ชนะ1เสมอ2แพ้2เกมนะครับ ดูครับเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับแพ้ 2-0 นัด2แพ้ 3-2 นัด3นัด4นะครับ เสมอไปนะครับนะทั้ง2นัดนะครับนัด3นัด4นัดที่5นะครับ <coughs> แพ้นะครับ 3-1 นะครับ ในบ้านนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2แพ้ไปถึง3เกมนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะของบาซ่านะครับนัดแรกครับเล่นบ้านเสมอครับ 1-1 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านนะครับแพ้ไปครับ 3-0 นัดที่3นะครับเล่นในบ้านชนะ 2-1 นัดที่4ไปเยือน เสมอ 1-1 นัดที่5ในบ้านชนะ 2-0 4-2 นะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกเสมอ1-1นัด2แพ้2-1นัด3นะครับชนะ3-0นัด4ชนะ1-0นัดที่5นะครับ เสมอ3-3นะครับนะ ชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับสำหรับบาซ่านะ ตั้งแต่ไม่มีเมสซี่นะครับเอาเหมามองนะครับไม่ค่อย work นะครับสำหรับบาซ่านะครับ บาซ่าอยู่อันดับ8นะครับแข่งรับ4นัดนะครับชนะ2เสมอ2นะครับมีอยู่8คะแนนครับ ส่วนนะครับคาร์ดิสนะครับอยู่อันดับ15นะครับแข่งไปแล้วครับ5นัดนะครับมากกว่าบาซ่าอยู่1นัดครับ ชนะ1เสมอ2แพ้2เกมนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.92 นะครับ ส่วนเยือนนะครับอยู่ที่ 0.98 นะครับ rate ที่ 2 ราคาไหลลงครับอยู่ที่ 1 ลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.92 นะครับนะ ส่วนเยือนอยู่ที่ 1.01 นะครับนะ rate ราคาเวอร์ rate แรก 3 ลูกนะครับ rate ที่ 2 นะครับ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับนะไหลลงนะครับ rate ที่ 2 นะครับ ราคา 1 ลูกนะครับ นะ rate ราคาเวอร์นะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับถือว่าโอเคนะครับถือว่ายังแต่ถ้าเป็น3ลูกแบบนี้ครับสวยเลยนะครับนะครับแล้วทำไม น้ำทีมเยือน นะครับ ไหลขึ้นจัง M88 04นะครับคู่นี้นะครับนะแต่เจ้าบ้านเล่นไม่ดีจริงๆนะครับยอมรับเลยนะครับนะครับคู่นี้นะครับให้ไอ้เหมาเชียร์นะครับนะเหมาเชียร์ไปทีมเยือนนะครับอย่างบาซ่านะครับ <coughs> เอาดูหน้าเว็บกันสักหน่อยนะครับ คู่แรกนะครับนะโรม่านะครับกับอูดิเซ่นะครับ rate 1ลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 นะครับเห็นไหมครับนะ 88 rate ที่2นะครับ ลูกโคลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ 84 เยือนอยู่ 79 นะครับนะ คู่นี้ครับเหมาขอเชียร์โรม่าครับ1ลูกเลยนะครับคู่นี้นะครับมาดูคู่ที่2ครับบาซ่าคาดิสนะครับ1ลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้าน 95 เยือน โอ้โหทำไมน้ำล้นจัง นะครับทำไมน้ำล้นจัง คาดิสไม่ดีจริงๆนะครับบอกตรงเลยในบ้านไม่ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์บาซ่าดีกว่าแต่ถ้า ดูจาก rate ราคานะครับนะครับทำไม นะครับถ้าเป็น นะครับถ้าจะลองนะครับลูกคมลูกครึ่งนะครับดูน้ำเจ้าบ้านครับ 73นะครับเยือนอยู่ 78นะครับเยือนอยู่ 78 เจ้าบ้านน้ำก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับคู่นี้นะครับ น่าเชียร์บาซ่าจริงๆนะครับนะ1ลูกมีแน่นะครับเหมามองแต่ ไม่ work นะครับน้ำล้นแบบนี้นะครับไม่ชอบจริงๆ นะครับนะ สรุปเลยนะครับคู่แรกนะครับ เชียร์ไปที่โรม่านะครับ1ลูกนะครับ คู่ที่2นะครับนะ คาร์ดิฟในบ้านไม่ดีจริงนะครับยอมรับเลยนะครับนะ เชียร์ครับบาซ่าดีกว่านะครับ นะเล่นน้ำล้นเลยครับวันนี้นะครับ เชียร์ไปครับ1ลูกเลยนะครับ นะวันนี้เหมามองนะครับว่าบาซ่านะครับ นะผลงานไม่ดีจริงๆนะครับถ้าวันนี้ ยังไม่ชนะนะครับยังเสมออีกนะครับ เหมามองนะครับบาซ่าก็ ไม่ไหวนะครับช่วงนี้นะครับนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบนะครับก็สวนเหมาได้นะครับเป็นแนวทางนะครับในการวิเคราะห์บอล เท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับ ครับใครที่เข้ามารับชมคลิปเหมาแล้วครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากอาเหมากันด้วยนะครับนะ ช่วงนี้ก็ลิ้นพันกันสักหน่อยนะครับนะวันนี้เหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ